สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ ประนอมพามาชมถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวก็เลื้อยเถาแล้วค่ะ ตอนนี้ เริ่มเลื้อยเถาแล้ว แต่ก็หญ้าเยอะก็เลยจะมาดูถอนหญ้านะคะ แล้วก็มาดู เด็ดใบเขาที่มันเสียที่มันเป็นโรคนะคะ ก็ ชุดนี้ ดูดีอยู่ค่ะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะดีไปได้ นานประมาณไหนนะคะ ก็เขามี โรคมารบกวนอยู่นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็คือเนี่ยใบเขาหงิกๆ แล้วก็มีเป็นจุดๆ ก็จะเอาเขาออกไป ก็มีตัวแมลงมากินน่ะนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง ตัวแมลงมา กัดกินใบ ก็ประนอมก็ถอนหญ้าเข้ามาบ้างแล้วเล็กน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ใบเขาจะเป็นจุดๆแบบนี้นะคะ เราก็ใช้วิธีเด็ดทิ้งนี่แหละค่ะ นี่นะคะ ใบที่เป็นโรค ก็ไม่รู้ว่าโรคนี้คือโรคอะไรนะคะ <laughs> ก็เก็บทิ้งไปก่อน นี่ก็ใบหงิกๆก็น่าจะ เพี้ยไฟประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้อะไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วพวก พืชผักที่เป็นใบหงิกๆอะไรอย่างเนี้ยจะเป็นเพี้ยไฟค่ะ แล้วก็จะใช้วิธีเด็ดออก นี่แหละค่ะ เออเช้านี้ก็เป็นอีกวันนะคะที่อากาศเย็น เดี๋ยวประนอมใส่ถุงมือก่อน โทรศัพท์ อ่าเดี๋ยวหามุม ให้วางได้แล้วดูสวยงามนะคะ <laughs> ชมโคนต้นถั่วไปก่อนนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อากาศเย็นนะคะ มันพอดีเมื่อเช้านี้ออกไปส่งหลานเขาไปทำกิจกรรมที่โรงเรียน โอ้โห เย็นมากเลย ใส่เสื้อแขนยาวไปแต่ว่าเป็นเสื้อตัวที่บางๆสักนิดนึงก็เลย เอาไม่อยู่ค่ะ <laughs> กลับมาถึงบ้าน อุ้ยหนาว นะคะ เดี๋ยวนี้โลกเราอากาศเปลี่ยนแปลง ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะคะ พยายามดูแลรักษาสุขภาพให้ดีค่ะ เด็ดสบายโกรนเลยต้นนี้ <laughs> ก็เขาเป็นโรคนี่ค่ะ ก็ดึงเด็ดเอาไว้ก่อน ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เขาเลื้อยเถาไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็ไปแตกใบบนปลายเถาทางเถาเขานู่นอีกใหม่ ไม่นานหรอกค่ะ ถั่วฝักยาวนี่คือใบเขาจะงามเร็วมาก แป๊บๆเดี๋ยวเขาก็ใบเต็มต้น เต็มไอ้คานเสาที่เราปักเอาไว้ให้เขาเลื้อยขึ้นนะคะ ไม่นานเท่าไหร่เดี๋ยวก็เต็มนะก็จะต้องมาดูเด็ดทิ้งบ่อยๆ ถ้าเกิดว่าใบเขาเสียก็เด็ดทิ้ง พอปล่อยใบเขาไว้เยอะมันก็จะรกเต็มไปหมด มีแต่ใบแล้วเขาก็จะไม่ค่อยออกดอก ต้องเด็ดใบเขาทิ้งบ้าง นี่นะคะ แล้วก็จะเก็บส่วนใหญ่ก็จะทำที่ตรงโคนเขาแหละค่ะ ให้ดูโคนเขาโล่งๆ เพี้ยก็จะได้ไม่ค่อยจะมารบกวนสักเท่าไหร่ ต้องทำให้โล่งไว้ก่อน ที่โคน เผื่อมดมาเราจะได้มองเห็นได้ง่าย <laughs> เพราะถ้ามดมานี่ก็คือว่ามดจะพาเพี้ยมาแล้วล่ะค่ะ ก็ที่ในร่องมีแกลบนี่ก็คือว่าประนอมเอาขี้ไก่มาใส่นะคะ นี่นะคะใบเป็นจุดๆหญ้าก็เยอะค่ะ ตอนช่วงที่ฝนตกลงมาแล้วหญ้าก็ขึ้น แต่ละที่หญ้าขึ้นเต็มไปหมด นี่ค่ะ ให้ชมยอดปลายเถา ยอดสวยอยู่นะคะ ใบจุด ใบเป็นจุดนี่ ดวงอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะคะนี่ เพราะว่าตอนนี้ก็ เจ็ดโมงกว่าแล้ว แต่แดด ไม่มีแสงอะค่ะ ดวงอาทิตย์ขึ้นไปแล้วแต่แสงแดดไม่มี <laughs> ก็ประมาณหน้าหนาวเลยแล้วนะคะ นะคะยอดเถาเขา สวยงาม ณ ปัจจุบันนี้สวยงามค่ะ ก็ <laughs> ต่อจากนี้ไปก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเอาอยู่ได้สักขนาดไหนนะคะ แต่ก็ เขาโตมาขนาดนี้แล้วก็คิดว่าน่าจะ ดีอยู่นั่นแหละค่ะ ตอนนี้สายหน่อยแล้วก็ไม่ค่อยมีเสียงนกร้องแล้วนะคะ ถ้าเป็นเช้าๆช่วงประมาณสักหกโมงหกโมงครึ่งเนี่ย โอ้ เสียงนกจะร้องกันเยอะแยะมากมายเลย แต่ช่วงนี้ก็เงียบๆไปสักหน่อยไม่ค่อยมีแล้ว เดี๋ยว แอบส่องไปให้ชมฟักสักนิดนึง ฟักแฟงอะนะคะ ห้อย อยู่นั่นค่ะ ก็เถาเขาก็เริ่มแก่แล้วค่ะ ไม่ค่อยออกลูกเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวคงจะได้ อ่าโละทิ้งโละออกแล้วล่ะค่ะ <laughs> เพราะว่าเถาเขาก็เป็นเนี่ยแหละค่ะ ใบด่างๆเนี่ยเป็นเพี้ย คิดว่าเป็นเพี้ย ใบด่างๆ แล้วก็หงิกๆด้วย น่าจะมีเพี้ย ก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะได้ โละทิ้งละ รอลูกเล็กๆเขาโตอีกสัก สองรุ่น น่าจะมีอีกสักสองรุ่น ถ้าไม่มีออกใหม่แล้ว เพราะเขาไม่ค่อยแตกเถาแล้วอะค่ะ ก็คงจะได้โละออก ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ประนอมขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อน ขอบคุณมากๆค่ะ